สวัสดีครับ วันนี้เบิร์ดพามาดู Fortuner โฉมแชมป์นะครับผมสภาพใหม่ๆ ไม่ถึงแสนนะครับสำหรับสายเสี่ยสายป๋านะครับ ห้ามพลาดเลยคันนี้ Fortuner แชมป์ 3.0 4 Wheel ปี 12 เลขไมล์80,000 เท่านั้นนะครับ สภาพสวยเดิมแบบนี้เลยครับ คันนี้เดี๋ยวมาชมกันเลย คันนี้ได้เป็นส่งตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วครับผมโคมใสๆมีไฟตัดหมอกครับผมหน้ากระจังโครเมียมไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะ คันนี้มีเซ็นเซอร์หน้าด้วยนะครับผมมีน้ำฉีดตรงกระจกหน้าด้วยนะครับนี่ สวยจริงคันนี้ คันนี้ได้ล้อแม็กเดิมแท้โรงงานขนาด 17 นะครับ ได้ยาง Bridgestone ปี 21 โอ้โห สุดจริงนะ ใช้งานได้เลยคันนี้ เบ้ามือจับโครเมียมของแท้โตโยต้ามือจับโครเมียมโตโยต้าสภาพใหม่ๆ เบาะหนังแท้เดิมโรงงานสีเบจนะครับพวงมาลัย multifunction แอร์ออโต้มีจอเบาะไฟฟ้ามีเซ็นเซอร์ สวยจริงคันนี้ เบาะหลังสภาพใหม่ๆ ตึงๆเลยนะสวยจัด แชมป์ไฟท้ายลูกแก้วกลมๆ